กงยูกับชีวิตง่ายๆ หลังกล้องพร้อมฝากคำพูดถึงพระเอกดังร่วมค่าย เป็นพระเอกขวัญใจสาวๆ ทั่วทั้งเอเชียเลยสำหรับซุปตาหนุ่ม แดนกิมจิ กงยูด้วยความหล่อออร่าหล่ออมตะตลอดกาลจนใครๆก็ขนานนามให้เขาเป็นลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย แม้ปัจจุบันจะเข้าวัยเลข 4แล้วแต่ความนิยมก็ไม่ลดน้อยลง ยังคงไปด้วยเสน่ห์และความสามารถรอบด้านล่าสุดในคอนเทนต์น่ารักน่ารักของกงยูกับกีฬาสุดโปรดเมื่อไม่มีงานหรือถ่ายซีรีส์เขาจะชอบไปเล่นบาสเกตบอลมากๆ ซึ่งในคลิปกงยูได้โชว์ลีลาทักษะการเล่นบาสเกตบอลอย่างชำนาญ ทั้งนี้กงยูยังได้ฝากข้อความไปถึงน้องสุดที่รักร่วมค่ายอย่างพระเอกนำจูฮยอกว่าจูฮยอกอ้าฉันอยากจะถ่ายตอนนายเล่นบาสจริงๆเร็วๆนี้ ถ้าซีรีส์จบก็ช่วยมาแบบมาดนักกีฬาให้เราดูหน่อยนะ งานนี้ก็รอติดตามกันเลยจ้า จะได้เห็นพระเอกระดับตัวท็อปบนสนามเดียวกัน ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ